พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่สามสิบข้อที่หนึ่งและข้อที่สิบหกบันทึกว่าโมเสสพูดกับบรรดาหัวหน้าเผ่าของคนอิสราเอลว่านี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาข้อความเหล่านี้เป็นบรรดาข้อกำหนดซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้เป็นเรื่องระหว่างผู้ชายกับภรรยาของเขาและระหว่างบิดากับบุตรหญิงขณะเมื่อเธอยังสาวและยังอยู่ในบ้านบิดาของเธอข้อคิดจากพระวจนะพระบัญชาของพระเจ้า หนึ่ง เป็นสิ่งที่เราต้องถือรักษาและรับผิดชอบในชีวิตส่วนตัวของแต่ละคน สอง เป็นสิ่งที่ผู้นำฝ่ายวิญญาณและผู้รับใช้พระเจ้าต้องถ่ายทอดและส่งต่อให้กับประชากรของพระองค์ สาม เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ในแง่ของความสัมพันธ์ที่เป็นสุขระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง สี่ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์กับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ